สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับสายรุ่งอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ สายรุ่งจะพาทุกคนไปดูอ่า ไปดูหนูฟุก ไปดูหนูฟุกนะคะ เพราะว่าอ่าที่บ้านสายรุ่งนะคะ คุณปู่เลี้ยงหนูฟุกนะคะ ทุกคน อ่าสายรุ่งก็เลยจะพาทุกคนไปแอบดูนะคะ ว่าคุณปู่เลี้ยงหนูฟุกอย่างไรนะคะ คุณปู่แบบเลี้ยงหนูฟุกที่บ้านนะคะ สร้างรายได้มากมายนะคะ ทุกคนคือแบบมีแต่คนโทรมาสั่งนะคะ หนูฟุกสองโลหนูฟุกสี่โลอะไรแบบเนี้ย เป็นสินค้าขายดิบขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วไปดูกันนะคะว่าเฮ้ยทำไมคุณปู่ถึงเลี้ยงได้ ห้าปีแล้วนะคะ ที่คุณปู่เลี้ยงหนูฟุกนะคะ ทุกคนก็เป็นอาชีพที่ดีมากๆในอุปกรณ์ที่เราจะเตรียมไปดูหนูฟุกกัน อ่า มีไฟนะคะ มีหน้าไฟนะคะ ทุกคน เพราะว่าหนูฟุกเขาอยู่ใน ในบ่อนะคะ มันจะมืดมากนะคะ เราจะมองไม่เห็นปะเราไปกันเลยเอาหนูเอาไฟไปส่องหนูฟุกคุณปู่ด้วย
มาไปนำกันนี่ล่ะ
มา นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงฟาร์มหนูฟุก กันแล้วนะคะ เราจะเปิดประตูเข้าไปค่ะทุกคน เปิดผิดทาง ประตูอยู่ฝั่งนี้ เดี๋ยวนะคะ แล้วเปิดยังไง เปิดไม่เป็นค่ะทุกคน เปิดยากนะคะ ต้องดึงยกขึ้น นี่นะคะคือ ฟาร์มหนูฟุกนะคะ ที่สายรุ่งจะพาทุกคนมาดู เป็นแบบนี้นะคะ
หนูบุ๊ก หนูบุ๊ก
ฝั่งนี้จะเป็นอ่าคุณปู่จะทำอย่างดีเลยนะคะ ก็คือ
ข้านี่
ทำเป็นคอกปูนนะคะ ทุกคน
แล้วก็มัน
เอาอิฐมาก่อนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คืออ่าเป็นฟาร์มมาตรฐานนะคะ คุณปู่จะเอาอิฐมาก่อแล้วก็จะเชื่อมติดกับพื้นปูนเลยนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีอ่าบ่อ เลี้ยงหนูอยู่สองแบบนะคะ ระหว่างแบบมาตรฐานเลยเคลื่อนย้ายไม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นแบบ บ่อนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูทั้งสองแบบ
แต่มันรู้
เนี่ยก็เป็นอ่าด้านบนนะคะ
ไอ้จับ
ด้านบนบ้านเขานะคะ ก็คือหลังคาหลังคาบ้านหนูนั่นเองนะคะ ก็จะใช้แบบนี้นะคะ เป็นตะแกรงตะแกรงเหล็กนะคะ ตะแกรงเหล็กแบบหนาอย่างดีเลยนะคะ เพราะว่า ต้องกันหนูกัดด้วยนะคะ หนูเนี่ยชอบกัดนะคะ ทุกคนกัดกรงนะคะ นี่ก็นี่ก็เป็นบ้านหลังนึงนะคะ นี่ก็หลังนึงนะคะ หลังที่สองนะคะ ก็หลังเล็กๆนะคะ ทุกคน สรุปในนี้มีกี่หลังเนี่ย นับก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดโอเค บ้านที่เป็นอ่า ผนังปูนแบบนี้นะคะสิบเจ็ด สิบเจ็ดหลังนะคะ ทุกคนอ่าหลังนั้นทำไมเปิดไว้น่ะ
ก็
น่าจะไม่มีหนูนะหลังนั้นอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูโอเค ส่วนบ่อที่เป็นซีเมนต์นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูตอนนี้เรามาเริ่มดูหนูใน ในบ้านกันเลยนะคะ โอเค นี่คือหนูค่ะทุกคนนี่บ้านหลังแรกนะคะบ่อแรกนะคะจะเป็นลูกหนูนะคะ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอ้โหลูกแปดตัวเลยเหรอเนี่ย แปดตัวอุ้ยเก้าตัว และก็จะมีพ่อแม่หนูนะคะแล้วก็มีพี่หนูนะคะทุกคนในบ่อนี้เยอะมากๆเลยนะคะทุกคน โอเค แต่ละบ่อเนี่ยเราจะ มีหนูเยอะพอสมควรแล้วเรามาดูบ่อที่สองกันเลย อ่าบ่อที่สองนี้มีกี่ตัวเขาจะหลบอยู่ใต้อ่าฟางนะคะทุกคน จะเอาฟางมาไว้ในบ่อให้เขาเล่นด้วยให้เขาหลบซ่อนกันนะคะ ตัวใหญ่มากๆเลยฟาร์มนี้ ดูฟาร์มที่สาม โอ้โหฟาร์มที่สามมุดเข้าไปอยู่ใน ใต้กองฟางกันหมดเลยค่ะทุกคน <laughs> มองไม่เห็นเลย ฟาร์มที่สี่ โอ้ฟาร์มที่สี่มีอยู่สามตัวอันนี้กำลังวัยรุ่นเนาะ
อืม
อ่านี่กำลังวัยรุ่นนะคะ อ่ากำลังวัยรุ่นเลยยังไม่พอขายนะคะเนี่ยต้องให้เขาโตอีกหน่อยประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะทุกคน ขายดีค่ะโตไม่ทันเลยนะคะ อ่าอันนี้ก็มี
มีลูก
ตัวเป็นวัยรุ่นแล้วก็มีลูกด้วยลูกลูกนี้มีกี่รุ่นเนี่ยรุ่นเดียวเนาะ
อืม
รุ่นเดียวเดียว
รุ่นเดียว
โอ้โอ้โอ้
อืม รุ่นเดียวโอเค
ขอดูหน่อยอ่ะ
ปิดเลย
กด
แล้วก็ ต่อไปข้อที่แปด ก็มีสามตัวอันนี้ก็คือ
ขอดูหน่อยขอดู
กำลังจะเป็นวัยรุ่นนะคะหนูฟุกเนี่ยเขาใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน
ดู
คือเขาจะตัวใหญ่ มากๆเลยไม่ต้องไปสาเลยหนูมองไม่เห็นโอเค ใหญ่นะคะพันธุ์นี้พันธุ์ใหญ่ ต้องบอกก่อนนะคะทุกคนหนูฟุกแต่ละตัวเนี่ยแต่ละตัวที่ที่ใส่ลุงไทยทุกคนดูเนี่ยคือไม่ได้ซื้อแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มาจากไหนนะคะทุกคนเดี๋ยวท้ายคลิปจะเฉลยนะคะ ว่าอ่า ทำไมถึง
ให้
ถึงได้เลี้ยงหนูนะคะแล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เอามาจากไหนนะคะท้ายคลิปจะเฉลยนะคะ
ดู ให้ชู ขึ้นดู ก็ให้ดู
ก็
ให้ดู
กดไลค์นะคะกด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็ดูให้จบคลิปด้วยนะคะทุกคนจะได้รู้กันนะคะว่า
ดู
หนูที่เราเลี้ยงเนี่ยหามาได้ง่ายๆเลยนะคะ
ให้ดูให้ดูดู
ลูกเขาจะอยู่ในนี้ก็มีนะคะทุกคน
ให้ดูให้ดูขึ้นดูมา
ในนี้
ก็ดู
โอ้ในนี้นี่รุ่นเดียวกันหมดเลย ก็ยังไม่เป็นบ่าวเป็นสาวนะคะ ทุกคน เนี่ย โอ้ ทุกบ่อ ส่วนใหญ่จะเป็นลูกเนาะ
อืม
มีลูกด้วยค่ะ ทุกคน
ดู
นี่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
อ้อพ่อพันธุ์อยู่นี่
ไปดู
อืม
มีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็มี
ดู
อืม
ลูกค่ะ ทุกคน
กันดู
มาดูกรงนี้ อ้าวกรงนี้มีสามตัว
อืม
ลูก
โอเค เราจะส่วนใหญ่นะคะ
ลูก ลูกมันหนูหนูหนู
ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เลี้ยงลูก เราจะเอาไว้สามตัวนะคะ ขั้นต่ำนะคะ แต่ละกรงเนี่ยค่ะ
อืม
ทุกคนดูใกล้ๆเลยเนี่ย อวบๆใหญ่ๆนะคะ เนี่ย ในกล้องอาจจะไม่ใหญ่นะคะ แต่ตัวจริงใหญ่มาก อันนี้รุ่นนี้นี่ขายได้แล้วนะเนี่ย
อืม
เนี่ยขายได้แล้วรุ่นนี้แหละที่ขายกันบ่อยๆเนี่ย
อืม
เนี่ยกำลังพอกินเลยเนี่ยเอาไปูทำหนูอบโอ่งค่ะ
อืม ด
ทุกคน อร่อยมาก มือมือ
ทำไม
อืม
เฮ้ย
ทำหนูอบโอ่ง อ้าว น่ารักจังเลย เนี่ย
ดู
คอกนี้สี่ตัวนะคะ ทุกคน เนี่ยเขาจะอยู่ตรงนี้ค่ะ
กลับตัว
พูด
สามสี่กับตัวนั้นน่ะ
นู่นนี่ล่ะ
สี่ตัวลูก
อืม
โอเค ปิด
ตามไม่ปี
แล้วมาด
ไปู ดูมาดูตรงนี้ดู
ฟาร์มสุดท้ายที่เปิดไว้แบบนี้นะคะ
ดูตรงนี้
ก็คือฟาร์มนี้ไม่มีอะไรนะคะ มีแต่แกบนะคะ ทุกคน
ไง
แล้วมาดูในบ่อนี้มีไหม มีหนูไหมในบ่อเนี่ย
ไม่บอก
ว้าว ในบ่อนี้มีแต่หนูใหญ่ๆ
แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะเนี่ย
ไม่
อ่า แม่พันธุ์พ่อพันธุ์นะคะ
ได้บอก
จะแยกออกต่างหากนะคะ
ไม่บอก
ทุกคน ให้เขาผสมพันธุ์
ไปดู
เนี่ย ในบ่อนี้จะมีทุกบ่อเลยนะคะ ทุกคนหนูเนี่ย เอามาดูบ่อนี้กัน บ่อเนี่ยก็จะใช้สองบ่อนะคะ ทุกคนติดกันนะคะ เป็นบ่อ บ่อซีเมนต์นะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวมาดูคอกนี้ โอ้โห คอกนี้
ก็
มีแม่กับลูกสามตัวนะคะ
จะดู
ให้เขาเลี้ยงลูกนะคะ
จะดู
ให้โต โอเค
ดู
ปิดก่อนเลย ไปบ่อใหม่เลย บ่อนี้ โอเค บ่อนี้ก็สามตัว
ดู
เนี่ย ส่วนใหญ่เขาอยู่แบบนี้กันนะคะ
อุ้มดู อุ้มดู
โอเค โอเคค่ะ ทุกคน ยุงก็เยอะ <laughs> มียุงด้วยค่ะทุกคน โอเคค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะ สายรุ่งก็ได้พาทุกคนเดินดูหนูแล้วนะคะ ครบทุกบ่อแล้วนะคะ ทุกคน ก็หนูในที่นี้นะคะ ก็เยอะพอสมควร บ่อละยังตามสามตัวนะคะ สามสี่ตัวห้าตัวสิบกว่าตัวนะคะ ทุกคนมีครบเลยนะคะ แต่ละบ่อเนี่ย เอ่อถ้าเกิดว่าบ่อไหนที่จะให้ผสมพันธุ์นะคะ ทุกคนก็จะอยู่สามตัวหรือไม่ก็ เห็นบ่อเดียวนะคะ ที่มีสองตัวนะคะ บ่อไหนเลี้ยงลูกนะคะ ก็จะมีแม่แล้วก็ลูกเยอะแยะเลยนะคะ ทุกคนแล้วก็ บ่อไหนที่คลอดลูกใหม่ๆ แล้วลูกยังไม่โตนะคะ บ่อนั้นก็จะมีพ่อแม่แล้วก็ลูกนะคะ ต่อไปก็จะจับพ่อออกนะคะ ก็จะเหลือไว้แต่แม่กับลูกนะคะ พอลูกโตนะคะ จะจับพ่อกับแม่ออกนะคะ อ่าบางทีนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ อ่าถ้าได้สองลูกแล้วสามลูกแล้ว สายรุ่งก็จะปล่อยออกไปนะคะ ก็จะไม่ได้เก็บไว้นะคะ ทุกคนก็จะขายไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน ส่วน อ่าแรกๆเลยนะคะทำไมถึงได้เลี้ยงหนูฟุกนะคะ ทุกคน เอ่อ ตอนแรกๆเลยนะคะ หนูฟุกพ่อพันธุ์กับแม่พันธุ์นะคะ ไม่ได้ซื้อมาจากที่ไหนนะคะ ทุกคนสังเกตไหมคะ ด้านข้างจะมีแต่ป่า มีแต่ภูเขาค่ะ ทุกคน แล้วก็ เอากรงนะคะ ไปวางไว้ในป่านะคะ ทุกคนแล้วหนูฟุกเขาก็เข้ามาอยู่เองนะคะเขาติดกรงมานะคะ ทุกคน แล้วก็เอามาเลี้ยงนะคะ ได้มาพ่อมันตัวหนึ่งแม่มันตัวหนึ่งนะคะ สายลุงก็เอามาเลี้ยงในบ่อนะคะ ทุกคน ทำบ่อไว้นะคะ แล้วเขาก็เริ่มขยายพันธุ์นะคะ ทุกคน ขยายพันธุ์ขึ้นมาเรื่อยๆ ก็กลายเป็นเยอะแยะแบบนี้เลยค่ะ ทุกคน ก็ไม่ได้ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาจากไหนนะคะ เป็นหนูพุกที่หาได้จากธรรมชาติจริง ๆ นะคะ ทุกคน อ่า ส่วนอาหารของเขานะคะ ก็จะเป็นพวกข้าวโพดค่ะ ทุกคน เนี่ยข้าวโพด โอเคค่ะ ทุกคนก็สรุปง่ายๆนะคะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหนูนะคะ ที่นี่นะคะ ที่บ้านสายลุงไม่ได้ซื้อมาเลยค่ะ ทุกคนไม่ได้ลงทุนอะไรเลยนะคะ หาจับเอาในป่านะคะ ก็คือเอ่อเอากรงไปวางไว้นะคะ ทุกคนก็เอาข้าวไปอยู่ในกรงนะคะ แล้วเขาก็จะเข้ามากินข้าวนะคะ แล้วเขาก็จะติดอยู่ในกรงค่ะ ทุกคนแล้วสายลุงก็ไม่อยากจะ ฆ่าเขานะคะสายลุงก็เอามาเลี้ยงค่ะ ทุกคนเอามาเลี้ยงพอมาเลี้ยงเสร็จแล้วเขาก็ออกแม่ เขาก็แพร่นะคะ แพร่แบบ แพร่พันธุ์นะคะ ทุกคนเขาก็ออกลูกออกหลานมาเยอะๆนะคะ ทุกคนก็กลายเป็นแบบนี้เลยนะคะ สรุปก็คือ มีเยอะเลยค่ะหนูในฟาร์มเนี่ยค่ะ มีอัตโนมัติของเขาเลย ต่อมานะคะ ก็มีลูกค้าเข้ามาบ้านนะคะ ก็ มาดู ที่บ้านเลี้ยงหนูด้วยเหรออะไรแบบนี้เขาก็แบบ คุยคุยกันไปบ้านโน้นบ้านนี้นะคะ ทุกคนก็กลายเป็นว่า มีลูกค้าประจำนะคะ ที่เข้ามาซื้อหนูที่บ้านนี้นะคะ ก็อ่า อาทิตย์หนึ่งนะคะ จะได้ขายอยู่อ่ะ อาทิตย์หนึ่งจะได้ขายอยู่สี่ครั้งนะคะ ไม่ต่ำกว่าสี่ครั้งนะคะ แต่ละคนก็สั่งไม่ต่ำกว่าสองโลนะคะ ทุกคนก็ที่นี่ก็ขายโลละสองร้อย สองโลก็สี่ร้อยก็ ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่ดีนะคะ ทุกคนว่าดีกว่าอยู่เฉยๆเนาะส่วนอาหารเขาก็ ไม่ได้ซื้อนะคะ ทุกคนช่วงนี้นะคะข้าวโพดเยอะนะคะข้าวโพดนะคะ อยู่ตรงข้างๆที่สายลุงอยู่เนี่ย ฝั่งนู้นก็สวนข้าวโพด หัวไร่ก็สวนข้าวโพดฝั่งนี้สวนข้าวโพดหมดเลยนะคะพอเขาเก็บเกี่ยวเสร็จนะคะ ทุกคนเขาก็ไม่ได้ไปตามเก็บนะคะ ทุกคนที่นี่ เราก็ไปขอเขานะคะ แล้วก็ไปหาเก็บนะคะ ในสวนข้าวโพดเขานะคะ ทุกคน ก็ได้มานะคะ ก็ เอามาแกะให้เหลือแต่เม็ดข้าวโพดนะคะ แล้วก็เอามาให้หนูค่ะ ทุกคน ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ เลี้ยงหนูนี่เลี้ยงง่ายๆนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ ทุกคน ก็เขาก็จะโตตามอายุเขาตามวัยเขานะคะ เราก็ไม่ได้ขุนไม่ได้อะไรนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขุนขายนะคะ แล้วให้อาหารเขาเยอะๆนะคะ อาหารก็แพงข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยก็แพงไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นที่ฟาร์มเนี่ยจะ ไม่ขุนขายนะคะ ก็เลี้ยงเออพอโตปุ๊บก็ขายนะคะ แต่ส่วนใหญ่เขาก็โตนะคะ เขาได้กินข้าวโพดเขาก็โตนะคะ ขายไม่ทัน ลูกค้าก็เยอะ โตก็โตไวค่ะทุกคน โตไวมากแล้วก็แบบ แม่นู้นก็คลอด แม่นี่ก็คลอดนะคะ กลายเป็นว่าสถานที่เขาอยู่เนี่ย คือตอนนี้ก็ไม่เพียงพอค่ะทุกคน แต่ว่าก็เหมือนว่าแหละ ก็ไม่ค่อยมีงบเท่าไหร่ดูโครงสร้างนะคะ ไม่รู้จะพังลงมาใส่หัววันไหนนะคะ ทุกคน คือมันอายุห้าปีแล้ว โครงสร้างก็เป็นไม้ยูคาด้วยนะคะ มีไม้ยูคาด้วยนะคะ ทุกคน ก็ อาชีพเลี้ยงหนูนี้ ถ้าเลี้ยงเยอะๆเนี่ย ก็จะเป็นรายได้ รายได้ที่แบบ เลี้ยงครอบครัวได้นั่นเองนะคะ เลี้ยงครอบครัวได้นะคะ ทุกคน เป็นอาชีพที่ดีนะคะ สำหรับสายรุ่งนะคะ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมาดูหนูฟุก ก็มาดู สถานที่หนูฟุกอยู่นะคะ เลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะคะ ทุกคน เลี้ยงแบบโบราณเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สายรุ่งก็จะลาทุกคนไปก่อนนะคะ ทุกคนถ้าชอบก็ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กด ติดตามให้ด้วยนะคะ ทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้สายรุ่งได้ทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้สายรุ่งขอลาทุกคนไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ